นะคะมอบของขวัญกันนะคะในช่วงแบบว่าดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะรับของที่ระลึกนะคะจากคุณแม่นิดได้ด้วยนะคะวันนี้มีของที่ระลึกมอบให้สำหรับนะคะพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ไปเลี้ยงหลานเหรอคะพี่เตียงพี่แจ้ ไปเลี้ยงหลานอยู่ด้านโน้นนะคะ ตอนนี้นะคะแถวสั้นแล้วนะคะสั้นแล้วนะคะมาได้เลยนะคะของขวัญนะคะ เดี๋ยวเราไปมอบกันนะคะ
ไปไปยายไปเลยไป ไปเราติดติดกันไปอ้นไป
ด้านไหนมีของขวัญนะคะเตรียมไว้เดี๋ยวมาได้เลยนะคะตรงนี้แถวสั้นแล้วแถวน้อยลงแถวน้อยลงแล้วนะคะ เรียนเชิญเลย
พี่เจี๊ยบนานมากนะแก้กล้อง
หวัดดีลูกหวัดดีโอ้ตายแล้วเดี๋ยว
นี่ค่ะ
เดี๋ยวไปนั่น
ได้วัน
สูงหน่อยสูงหน่อย
อาหารด้านในนะคะบุฟเฟ่ของเราเปิดแล้วนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
ไปด้วยกันแหละไป
เชิญเลยนะคะเชิญเลยค่ะ มอบของขวัญกันนะคะในช่วงแบบนี้และเดี๋ยวค่ำคืนนี้ค่ะกิจกรรมมากมายเลยนะคะที่เราจะมาร่วมสนุกกันนะคะกับคุณนัทศักดาทรนั่นเอง
ไปยายไป เราไปต่อแถว
เราจะแอบไปดูว่าวันนี้มีอาหารอะไรบ้างนะคะระหว่างที่ทุกท่านกำลังมอบของขวัญนะคะให้กับคุณนัทอยู่ ลูกยังร้องอยู่ไหมคะไม่ร้องแล้วนะคะโอเคลูกหลับอย่าลืมเอาไส้อั่วให้ลูกกินด้วย โอ้โห ตรงนี้ หม่ำแล้วใช่ไหมอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยใช่ไหมคะโอ้โห มาเต็มเลยนะคะตรงนี้ <laughs> เต็มที่เลยนะสำหรับอาหารในวันนี้นะคะรับรองอร่อยไหมคะพี่ สุดยอดแอบมาหลบมุมทานคนเดียวเลย เอาละค่ะ ย้ำมานิดนึงค่ะ พี่ๆหลายๆคนให้ของขวัญเสร็จแล้ววันนี้เรามีของที่ระลึกจากคุณแม่มิกคุณพี่คะรับของที่ระลึกได้เลยนะคะบางท่านแบบว่าขึ้นไปมอบของขวัญเสร็จตื่นเต้นได้กอดค่ะคุณพี่มารับของขวัญด้วยนะคะขึ้นนั่งนู้นแล้วก็ลงฝั่งตรงข้ามนะคะก่อนลงก็รับของที่ระลึกนะคะจากคุณแม่มิกด้วย นี่ค่ะ อย่าลืมรับของที่ระลึกนะคะหลายๆท่านได้กอดกับคุณนัทแล้วแบบลืมเลยว่าต้องทำอะไรต่อนะจ๊ะนี่ โอ้โห นี่ค่ะมีของที่ระลึกจากคุณแม่มิกมามอบให้ด้วยนะคะ แล้วก็ย้ำค่ะข้าวซอยค่ะอยู่ด้านนี้นะคะมุมเลยระหว่างทั้งสองบ้านนะคะข้าวผัดแล้วก็ข้าวซอยนะคะก็สามารถเลือกรับประทานกันได้เลย นี่ อาหารรับรองว่าอร่อยมากๆเลยใช่ไหมคะเชื่อค่ะเห็นจานแต่ละท่านแล้วเต็มที่ค่ะ <laughs> รับรองว่าอร่อยสุดๆจริงๆค่ะ เร็วเลยนะคะในช่วงนี้พิเศษค่ะมอบของขวัญกันแบบ ใกล้ชิดนะคะได้กอดด้วยนะวันนี้ วันเกิดวันพิเศษ อันนี้เขายิ่งใหญ่มากเลยนะคะ อ
มันบอกเปลี่ยนแดดดักเลย
ืม นี่ค่ะ อ้อมกอด ถ่ายไม่ทันกอดมาอีกนี่ เอาสิ เรียนเชิญเลยนะคะทุกท่านค่ะ มอบของขวัญเรียบร้อยแล้วนะคะก็รับประทานอาหารนะคะกันตามอัธยาศัยเลยรวมถึงค่ะวันนี้ อาหารเยอะแยะมากมายเลยด้านในนะคะทุกอย่างจริงๆค่ะ เราจะแอบไปดูว่ามีอะไรบ้างนะสำหรับบ้านนี้อิ่มเลยคะคุณพี่สามชิ้นเองนะคะ มีไก่ทอดนะคะกลิ่นหอมมากๆเลยทีเดียวนะคะมีแคบหมูมีไส้อั่วด้วยนี่ เยอะแยะเลยทีเดียวก็ขอเรียนเชิญนะคะทุกท่านเข้ามารับประทานอาหารได้วันนี้บริการแบบว่า อร่อยมากๆเลยนะคะเรียนเชิญทุกท่านรับประทานอาหารได้เลยอย่าลืมค่ะมุมด้านนี้นะคะเป็นข้าวซอย อร่อยมากได้ชิมแล้วสุดๆไปเลย น่ากินสุดๆค่ะนี่ว้าว มีข้าวซอยก็มีนะแล้วก็มีข้าวผัด มีนะคะ ผลไม้ขนมหวานนะคะมุมด้านนี้เลยห้ามลืมเด็ดขาดนะคะระหว่างทั้งส สองบ้านข้าวซอยอยู่ด้านนี้ใครที่บอกว่าอยากรับประทานอาหารเหนือๆนะคะก็สามารถเชิญได้เลยค่ะบริเวณมุมบ้านของเรานั่นเองนะคะหรือว่าด้านในบ้านหลังนี้นะคะก็จะมีในส่วนของนะคะขันโตกนะคะอาหารเหนือๆนะคะที่บอกว่าวันนี้บรรยากาศเหนือๆแน่นอนนะคะก็สามารถเข้ามานะคะตักอาหารไปรับประทานกันได้เลย แอบมานั่งตรงนี้ เชิญเลยนะคะ ท่านไหนที่เตรียมของขวัญมานะคะอย่าลืมค่ะไปต่อแถวได้เลยนะคะเพื่อมอบของขวัญให้กับนะคะ คุณนัทศักดาธรของเราในวันนี้ เดี๋ยวคืนนี้นะคะมีกิจกรรมพิเศษพิเศษด้วยนะคะ ให้ทุกท่านนะคะร่วมสนุกกับเกมสนุกๆของเรา นี่ค่ะแอบมานั่งอู้เห็นพี่หยิบแล้วหนูก็อยากหยิบบ้างอะไรบ้าง <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่อันนี้มาเป็นต้นรักเลยใช่ไหมคะนี่กลุ่มนี้เขาปลูกต้นรักให้กับคุณนัทนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะโอ้โหสวยงามนะคะ ทำอะไรกันอยู่คะตรงนี้ <laughs> แวะมาอีกแล้วติดเพลงไว้หนึ่งเพลงนะคะ ยังจำได้ ทำไมคะ